มาดูมาชม อ้าว ตัวเล็ก ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นหินละ หินแน่นอน นั่นไง โอ้ย เปลือกหอย นี่ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย ฝาอะไรไม่รู้มันติดกัน เอเซนอะไรก็ไม่รู้ โอ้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  โธ่ กินไม่รู้ตัว ยกมันส่งติดซะงั้น เดี๋ยวหลุดนะ อายนะ เดี๋ยวหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดนี่อายแน่เลย ตัวสวยซะด้วย สโลแกนลุงเหน่ง <laughs> ตัวสวยซะด้วย งดงาม เดี๋ยวให้ชมสัก 5-6 ตัวพอ <laughs> อย่าชมเยอะ ชมว่ามาได้แน่นอนอย่างเงี้ย สัก 5-6 ตัวพอละ มาดูมาชม ติดแล้วเนี่ย ดิ้นดีเหลือเกิน แป๊ว <laughs> ดู ไม่เข้าปากด้วย ติดโคนหนวดขึ้นมา อาบแดดซะหน่อย อยู่ในน้ำนานเย็น ก็ให้อาบแดด ไม่ไปด้วยนะ <laughs> เกาะนิ่งเลย กำลังงงอยู่มั้ง กำลังงงนี่เรามาอยู่บนจักรวาลได้ยังไง เดี๋ยวมันรู้สึกตัวมันก็ไปเอง ไม่ยอมไป ยังไม่รู้สึกตัว ใส่ชอบมั้งอาบแดดเนี่ย หนวดเนิดไม่กระดิกเลยอะ เดี๋ยวหนวดแห้งหนวดขาดนะเอง เกาะนิ่งอยู่ ไม่ยอมไปตั้งนานแล้วเนี่ย ได้ 3-4 ตัว เนี่ยแนวนั้นน่ะแนวหินนั่นน่ะไปถึงบ้านนู้นน่ะ เปลืองเบ็ดหน่อย <laughs> ตัวเล็กเยอะมีกุ้งตกปลา เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย แถวนี้ไม่มีด้วยปลากระพง เอาไปผัดกะเพราให้หมด <laughs> ก็ทำมาหากินกันไป เขาบ้างเราบ้าง แล้วแต่ดวงใครฝีมือใคร ฝีมือมัน ก็อาจจะมีพอๆกันแหละแต่นี้มัน ลุงเหน่งว่ามันขึ้นอยู่กับดวงวันนี้ออกมาดวงจะไม่ได้ตกยังไงมันก็ไม่เจอ บางทีกุ้งกินดีดียกไม่ติดมั่งอะไรมั่งอด ได้ไม่มากเท่าที่ควรจะได้ วันไหนดวงดีๆตกทรงเดชนะหลักเดียวละ 2-3 โลหนึ่งเจอหมดแล้ว เหลือเชื่อหลักเดียว2 โล 7 2 โล 8มันเอาแน่ไม่ได้หรอกตกกุ้งอ่ะบางทีมันก็จะว่าฟุกก็คือฟุกจะว่าดวงดีก็ดวงดีอ่ะ เนี่ยดูเนี่ยโอ้ยดิ้นซะ นี่คือหลายตัวแล้วนะแบบเนี้ย ไอ้ตัวไหนมันพอเอาไปกินได้ลุงก็เอา เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปกินยังไงอ่ะตัวแค่เนี้ย ปัดทุ เล็กจัด เอาไปตกปลาปลายังใส่หัว ไม่เต็มคำมัน ไม่ยอมกินสักทีวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แววไม่สวยงามด้วย หน้านี้มีกุ้งไข่อีกเนาะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยเยอะมากกุ้งไข่ เพราะหน้าฝนมันเป็นหน้าวางไข่ หนึ่งก็จะเลือกเอา ไข่ดำๆแบบเมื่อกี้เนี่ยปล่อยหมดแหละ ไข่ส้มบางทีก็ปล่อยถ้ามันเยอะเกินนะ อย่างคราวที่แล้ว หน้าฝนที่ผ่านมา ไข่ส้ม เกือบ30 ตัว แต่ละวันนะ หนึ่งได้มามันก็ปล่อย ไปรวมๆแล้ว200 กว่า ก็บางทีก็เอาไปกินบ้างอะไรบ้างเงี้ยไข่ส้มๆ เพราะมันอีกนานไข่สีส้มๆกว่ามันจะ เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกว่ามันจะออกลูกนาน ลุงเหน่งเอาไป ต้มยำบ้างผัดกะเพราบ้าง เป็นอาหารน่ะนะ อย่าไปซีเรียสมัน แต่ถ้าไข่ดำๆเราก็ปล่อยไปบ้างตามอารมณ์มันนะ กุ้งมันไม่ค่อยกินบางทีลุงเหน่งก็ต้องใช้คันลอกนะ เพราะว่าบางทีมันไม่กินเข้าปากยกมาเบ็ดก็ไอไปติดหนวดติดขาอะไรก็ยังพอได้ตัวอยู่ อันนี้มาแล้วตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่แต่ไซส์พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ไซส์พอได้อยู่นั่นไง นางลอยเริ่มทำงานแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่ๆไปไหนหมดไม่รู้ ลากขึ้นน้ำมาเลย พอได้แกงพอได้แกง อันนี้กุ้ง กุ้งสวยๆไปไหนหมดเนี่ย มีแต่กุ้งเล็ก กุ้งตัวใหญ่ไปไหนหมด ได้แต่กุ้งกะเพรา กุ้งผัดกะเพรา เบื่อต้มแล้วกินผัดกะเพรา มาอีกแล้ว มีแต่กุ้งน้อยๆ กินให้มันเบื่อไปเลย ปกติก็เบื่ออยู่แล้วแหละ กินมันประจำอันนี้ไซส์ได้อยู่ ไซส์ได้ขายอยู่ เราห่วงเหยื่อ เก็บเศษเหลือๆมาเกี่ยว โยนไปใหม่ มาอีกหนึ่ง ดึงดึง ดึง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  อีกสัก2 วัน น่าจะดีแหละ เฮ้ยวันนี้วันอะไรพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะดี แต่จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องลองดูกันต่อไป เพราะน้ำมันเพิ่งจะเริ่มดี เพิ่งจะเริ่มกลับ คืนสู่สภาพเดิม มันอาจจะดีแต่ไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้ แต่ดีแน่นอนแน่นอนมาแล้ว ยกมันยกนางลอยเนี่ยตัวสวยๆอย่างเงี้ยนะ ยกมันมาก คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกินอยู่ เราก็ต้องยกคอยเช็คเพราะว่าเนี่ยทั้งลมทั้งคลื่นอย่างเงี้ยก็แคกก็แคกอยู่เงี้ย เราก็ต้องคอยยกเช็คมัน ทีเอ็นมันหย่อนไง ด้วยแรงลมด้วยอะไรด้วยมันก็คลื่นด้วยดูไม่ค่อยรู้เรื่อง พอยกเช็คถ้ามันกินอยู่ก็ติดเลยเนี่ย เดี๋ยวได้อีกตัวก็ต้องพอก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า แดดมันเริ่มจะร้อนละเดี๋ยวโทรศัพท์มีปัญหา มันชอบรวน เวลาแดดร้อนจัดๆเนี่ยแดดเริ่มร้อนละ ลุงเหน่งรู้สึกจะแสบ ผิวหนังแล้ว <laughs> รู้สึกได้ถึงความร้อน ต้องเอาผ้าคลุมซะหน่อย กันร้อนได้ระดับหนึ่ง มีกุ้งลากป่ะเนี่ย กุ้งแต่ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวไม่สวยเดี๋ยวรอตัวสวยกว่านี้ก่อนค่อยยุติ ตัวนี้มันตัวเล็กเกินไป หลุดไปยังไม่หลุดอีก สายหลุดมือนึกว่ากุ้งจะหลุดไปแล้วไม่หลุดฮะ นี่เห็นไหม ตัวมันเล็กไป เดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ได้ตัวสวยๆสักตัวจะได้หยุด ไม่ได้ก็ไม่หยุดนะ ตกเรื่อยไป <laughs> ว่ากันไป ความสุขของท่านคืองานบริการของเรา แต่ถ้าไม่มีกุ้งก็เหงาไปสิ มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวไม่สวย ยังดีที่ได้เป็นกับข้าวก็ยังดี แป้วนี่กุ้งกับข้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอได้ตัวสวยๆก่อนค่อยยุติ ค่อยหยุดทำคลิปตรงนี้ ไม่จะเจอป่ะแหละ ตัวน้อยๆตัวใสๆ ตัวใหญ่ๆมันไปใส่เบิด มาแล้วตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสวยขึ้นมาหน่อยนั่น จริงๆด้วยต้องยุติแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันแหมหาตัวยากเหลือเกิน ครับลุงเหน่งก็ต้องขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านที่คอยติดตามลุงเหน่งมา ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากคำขอบคุณนี่แหละ ขอบคุณหลายๆนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูผลสรุปว่าจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภสมความปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สรุปผลงานนะครับ ได้มาแค่นี้เอง ตัวสวยๆใหญ่ๆ2ตัว3ตัว โอเคนะครับ